สวัสดีครับ จาก GN Nunner นะครับ ก็ขอสวัสดี FC ทุกคนนะครับ ทั้งคนที่เป็น FC และไม่ใช่ FC นะครับ จริงๆ วันนี้ตั้งใจจะจัดกิจกรรมพิเศษนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ จึงไม่มีเวลานะครับในการมาจัดกิจกรรมให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็แทนคำขอบคุณนะครับ แล้วก็ความที่อยากจะให้นะครับ ถึงแม้ไม่ได้แจกวันนี้นะครับ จะแค่ขอเลื่อนเฉยๆนะครับ เราน่าจะไปเจอกันในวันเสาร์นะครับ ขอเป็นเวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะครับ เนื่องจากว่า 10 โมงครึ่งวันเสาร์น่าจะเป็นวันที่ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กๆ เป็นวันพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาอวยพรนะครับ และมาคอมเมนต์ผมนะครับ ต่างๆ ในวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในการนี้นะครับ ผมเองก็มีรางวัลจะมอบให้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็น อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ได้รับไป หรืออาจจะเป็นเด็กนักเรียน หรืออาจจะเป็นใครก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าใครจะได้รับไป ผมเองก็มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้น 10 โมงครึ่งนะครับ วันเสาร์นี้เดี๋ยวยังไงจะจัดกิจกรรมไลฟ์สดผ่านทางเพจนะครับ GN Nunner นะครับ แล้วก็จะทำการสุ่มชื่อผู้โชคดีนะครับ ได้รับชื่อผู้โชคดีเป็นใครนะครับ ผมจะโทรไปหานะครับ เตรียมตัวรับสายด้วยนะครับ ถ้าเกิดนับ 1 ถึง 10 แล้วไม่มีการรับสายนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันโมฆะนะครับ สละสิทธิ์ ก็จะสุ่มหมายเลขต่อไปนะครับ แล้วก็จะโทรหานะครับทาง Facebook นะครับ โอเคครับ ใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ แค่นี้แหละครับ นอนหลับฝันดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ